พอน้ำหมอกบ่ติดหน้าผาก
สิเข้าบ่เทวสิเข้านอนนะเธอจ้อยบ่
อ่า มันก็สิโพดดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นพยางค์เลยค่ะ
ใช้ทำเบิ่งดูเขาลองสาธิตเบิ่งดู
อ่ะลองลองเข้าเบิ่งดูเข้า
ไป นอนเบิ่งก่อนเอาแบบใด
นอนไปทางนั้นบ่บัดนี้
แบบนี้บ่
วิดหัวอยู่บ่เลย
เอา
เอ่อต้องต้อง
แบบนี้บ่
ต้องยาวๆ
ฮะ
มึงเด้อทำหัวเด้ออย่าให้
ได้นี่
เออแบบใด
บาปเด้อ ปินปินตีนลงไป
บ่
แม่นแม่น
หาไม้
มันค่อยละเมอตอนแรกค่อยสิบ่นั่นเนาะ
กูนอนอยู่ไซโน่
อ๋อพี่น้องผู้ตู้มาแล้ว เอาตู้ครึ่งเนาะ
สองหน่วย
ใครแต่มีซองเอาหน่วย อ่า
ตู้ตู้ ให้ไม้ตัวสั้นก็ได้บัดนี้เนาะ
โทษ
เออ
อ่านให้บอกความคิดนะอ่า
คือคือบาดนี่
บ่พอมีนอนมื้อแลง
พอได้นอนเนาะ เอายางมา ใครกลัวสินอนตากหมอกอยู่ได้พี่น้องไอ้บ่พอมีคิดว่า กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อ กับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เช้าผู้พี่น้องเนาะพากันมาทำความสะอาดซอยแม่จ้อยพี่น้องเอ้ย อีกมื้อสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะอดใจรอสร้างเพิ่นกะสิมาขึ้นโครงหลังคาให้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้แม่จ้อยกะนอนเฝ้าไม้เนาะพี่น้องเนาะย่านคนขี้ลักมาลักเอาไม้ คนขโมยอะไรพี่น้องเอ้ยมาลักเอาไม้ ก็อีต้นเราอยู่เราก็เป็นห่วงไม้พี่น้องเอ้ยให้ลานอนกระท่อมหลังนั่นเพิ่นก็นอนอยู่เฝ้าไม้เนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าลมกับน้องลาตี้แล้วก็สาวแหลมพี่น้องกับแม่จ้อยเนาะ พอพามีว่าสิมานอนพี่น้องเอ้ยมานอนเฝ้าไม้อยู่นอกให้เพิ่น
จังไงจะเอาไปแก้
แล้วก็สิพากัน มุงอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยมุงพอได้นอนเนาะเอาไม้ กาดใส่เอาไม้กาดใส่ดินบล็อกแล้วก็พอได้บ่หนาวกลางค่ำกลางคืนเลยพี่น้องพอได้นอนเฝ้าไม้ อีกจักสองสามคืนพี่น้องเอ้ยพอ อันจังใดเพื่อความอันปลอดภัยของไม้หั้นแหละเนาะเพราะว่า ก็เป็นห่วงไม้ก็บ่ติแม่จ้อยดอกพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็ ผู้ใหญ่เพิ่นก็อ่านคอมเมนต์มาหลายท่านอยู่เนาะว่าคือบ่มานอนเป็นหมู่แม่จ้อยพี่น้องเอ้ย แต่มื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะสิพากันเฮ็ด บ่อนส้นบ่อนเซาก่อนมื้อแลงเพราะว่าย้านน้ำหมอกพี่น้องเอ้ย โดยแล้วก็มีผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมีเอื้อยเพิ่นเป็นคนลาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะเพิ่นฝากเงินมาสามร้อยบาทพี่น้องเอ้ย สามร้อยบาทมามอบให้น้องไอด้าแต่ว่าบ่าวพามีแลกเป็นเงินกีบพี่น้องเอ้ยได้อยู่หนึ่งแสนแปดสิบหกพันพี่น้องเอ้ยแล้วก็ มีทางพ่อโฮมแม่ดาเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมา ຊ່ອຍເຫຼືອแม่จ่อยเนาะร้อยดอลพี่น้องเอ้ยได้อยู่อ่าสองล้านหนึ่งแสนสามพันกีบพี่น้องแต่ทางพ่อโฮมแม่ดาเพิ่นก็ให้บ่าวพามีซื้อนะอยู่นะกินมาให้แม่จ่อยเนาะบ่าวพามีก็เลยซื้อมาม่ากับไข่พี่น้องเอ้ยแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็สิพาไอ้ดาไปซื้อเครื่องเนาะพี่น้องแล้วก็เพิ่นให้หลังจากซื้อเสื้อผ้าแล้วเพิ่นก็สิให้บ่าวพามีอันเป็นเงินสมทบพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเหลือเท่าใดก็คือสมทบเพื่อนซานของแม่จ่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยปะจังได้เฮาก็เฮ็ดเวียกซะก่อนแล้วก็จังสิมอบเครื่องของให้ทางอันแม่จ่อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสิพากันกาดอันพอได้นอนมื้อแลงก่อนลุยลุยพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้เทวน้อย
ทางบนเนาะ
สบายดี
สบายดีไหมลูก
สบายดีก่อนสบายดีป้าลุง
สบายดีอะนะมือออกก็ได้อยากสบาย
มือออกบ่ได้เอาออกเบิ่งดูหะเฮ็ดเวียกคือกันได้มี เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยว่าเซาแลมเอ้ยว่ะ
สบายดีอ้าวสบายดีวันนี้เฮ็ดดู
ไปดีก่อนไปด
สบายีดีไหมอ่ะลืมเลยบาด
มาซอยแม่ได้พี่น้องไอ้คนใหม่คนยัง
ไปวันนี้ไปเจ๊น้องเลยลิ้นบัดนี้
โอ้ยเพิ่นอุ้มน้องเพิ่งได้บาดนี้
คุ้มน้องพึ่งได้
เอาแบบใดให้แม่จอย
แบบนี้แหละนี่
ว่ามันสิกระต่ำโพดหรอวะ
ฮะ
มันต่ำโพดได้เฮาวะ
เอา
งามอะไรต้องได้มัดเชือกนะ
บ่แม่นบ่พอตะปกหน้าผาก
บ่แล้ว <laughs> หาหาไม้ยาวๆนี่นะเฮาวะ
เฮ็ดอะไรเนาะมัน
ถ้ามันมีเชือกยาวๆมาครึ่งใส่สี่เจเลยเนาะปึ้งวึ่งเลย
แน่สมุนเนาะ
โดย
ใส่เชือกเอามันจะงันสิได้
นี่นี่
แล้วก็ลอดเข้าทางในบ่เอายับเอาอีกบัดนี้
โดย
มันบ่มีไม้ยาวเนาะ
เด้
นี่เอาออกอีกก็ได้เนี่ยเชือกผูกมันจะกว้างจ้ะ
เบิ่งเบิ่งสิลองสาธิตก่อนเด้อพี่น้องเด้อคืออยู่บ่
ฮะก็สิโพดให้เฮานอนแบบนี้บ่มื้อแลงน่ะ
คืออยู่ ลองเชือก
ว่า
นี่ดูดอกกว้างๆแล้วก็เชือกดึงบัดนี้เชือก
น้ำหมอกสิตกใส่เนาะ
ใส่เชือก
อันพ่อพ่อน้ำหมอกบ่ติดหน้าผาก
แม่น
สิเข้าบ่เทวสิเข้านอนนะเธอเจ้าไว้บ่
อ่า มันก็สิโพดดอกนะพี่น้องเนาะ
เป็นพยางค์เลยค่ะ
ใช้ทำเบิ่งดูเฮาลองสาธิตเบิ่งดู
อ่ะลองลองเข้าเบิ่งดูเข้า
ไปนอนเบิ่งก่อนเอาแบบใด
นอนไปทางนั้นบ่บัดนี้
แบบนี้บ่
วิดหัวอยู่บ่เลย
เอา
เอ่อต้องต้อง
แบบนี้บ่
ต้องยาวๆ
ฮะ
เบิ่งเด้อถ้าหัวเด้ออย่าให้
ได้นี่
เออแบบใด
บาปเด้อ แบบนี้บ่
จักแล้ว
เอา
สองแผ่นแหละ
เอาบ่บ่แม่นนอนปิ้นไปสิบ่สาพอได้เห็นคน
ปิดมาทางนี้เลย
เอากระปิ้นตีนลงมา
สองแผ่น
ฮะ
ลุ่มพี่
ปิ่นชื่อเรานอนกี้นี่แหละ
ตีนปิ้นตีนลงไป
แม่นบ่
แม่นแม่น
หาไม้
มันค่อยละเมอตอนแรกค่อยสิบ่นั่นบ่
กูนอนอยู่ไซโน่ บ่ให้ตื่นมาค่อยนอนอยู่ไซโน่อันนี้นะ
ละเมอมือแรกแม่ที่ลงมาปลุกเอาดอกลูกเอ้ยบ่ยากดอก
หรือว่าบ่เฮาลูกคิดว่าแนวนี้สิดีก่อนได้แม่จ้อยเอ้ยโดย
อ๋อไปหาแนวมาค้ำเนาะ
หายซะจะมาสิ
ค่อยเห็นอีหยังก่อนนะฮะ
เอาไม้ค้ำ
ตู้อันนั้นได้สาตู้ห่าง
ตู้อยู่ไสตู้ห้างนะ
อยู่ห่างนะอยู่พูดแล้ว
มันบ่ดอกบ่ซะ
เบิ่งเฮาสิไปเอาก่อน
ไปเอาลองมึงดู
ไม่ก็ได้ไม่สองอันแล้วก็มานะกัน
ไปเอาก่อน แม่น แต่ว่าคันมีไม้ยาวบ่มีบ่ไม้ยาวนี่ เออแม่จ้อย
มัดใส่เสาเนาะ
เออ
ไม้แง่ไข่มดแดงเจ้าน่ะ
เออ
ไม่ว่าสิแย่มันกระทันยาวๆอะเนาะ
เออ แม่น
กาดจะนี่ ตัดไม้ตัวนี้ผัดสิบ่ถึง
แม่นแหละ
อ่ะได้คันคันเสือกมาได้อยู่เอาเข้าไปเที่ยวนี่
พอได้เฝ้าไม้พี่น้องเอ้ย
เข้ามานี่เข้ามานอนนี่
อ่าลองไปนอนมึงดูค่ะ
เข้ามา พาน้องเข้ามาไว้พาน้องเพิ่งไว้เข้าไปนี่
<laughs> โอ้ยอุ้ม มาซอยแม่ได้พี่น้องเบิดมือพากันมาซอยแม่จอย
มาช่วยแม่ เอาเข้าไปเอาเพิ่งเข้าไปอยู่นี่เข้าไปอยู่ในในค่ะ
<laughs>
นี่เบิ่งดูบัดนี้
ใช่
ยาวโพดบ่
ตัวนี้สิดีกว่าได้ค่ะว่าเนาะตอนแรง
เขาไปนั่งอยู่แถวห่มพู
อันนี้
มันเชือกแล้วเดชะ
ให้เสือกได้ใช่ไหม เป็นตัวนี้ฮะดีกว่าเนาะค่ะว่าเนาะ
แม่นมัด
ยาวคักอะไรเนี่ย
แต่ปัญหาที่ว่าไม้มาพี่มันสิเทิงอยู่บ่
มันบ่ถึงแล้วบัดนี้
ไม้มีแต่ไม้สั้นๆเบิด
หรือว่าสิเอาไปใส่เช้านี่บ่นี่ จึงใส่นี่
ใส่ เอาเบิ่งดูอ่ะ
เนี่ยไปนี่ก็ได้นี่
เพิ่นเอาไม้มาแทะเนาะ
มันต้องมาใส่พี่มันจะกว้างมาพี่เจ้าเสาพี่
เพราะได้อันมีหมองขังเนาะขังนอนมันจั่งสิ
มันผัดสิมาได้นอนวางนี่ได้บัดนี้
อันนั้นกว่า
ไม้มันบ่มีไม้เนาะสิว่าจังได
หรือว่าเฮ็ดแนวนี้ มัดควงมานี่
เจ้าไปพุ่นดู เจ้าไปชะนีนี่รักนี่ ไปจะรักนี่ก็ได้นี่ลองเบิ้ง นี่ เดี๋ยวไม้ตัวนี้กายชะนีบ่ได้บ่นี่ใส่กว้างนี่บ่นี่ทำนี้ได้บ่
พอได้นอนเนาะ
ไม้มันอ่อนได้อลูก
ไม้มันอ่อน
เอายับไปอีก นี่ทำนี้
เออ
อ่อนเนาะไม้เนาะ
เอามารักตัวนั้นมันอ่อนได้บ่ได้
ไอ้ เอว
หรือว่าเอาเอาไม้โตน่ะบ่ไม้สังไฟยาวๆตัวน่ะบ่
เออไม่ทางไฟก็ได้
นี่บ่ นี่แล้วก็กายชะนี
มันกระเทินพี่น้องเอ้ยไม้มีแต่ไม้กระเทินเบิด
มันมันมันบ่อยากยาว
โดยเด้อเสื้อ
ยางก็บ่มีเนาะยาง
ปานใดเนาะ
เอามุ้งให้มาสิมุ้งให้เบิ่ง
ยางมันก็บ่มี
อายุอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็นอนไม่ได้
ไม่ ไม่ก็บ่อยากถึง เอาไม้เห็ดบอนมุ้งพี่น้องเพิ่นสินอนเผาไม้บ่ไปมีสินอนเผาไม้มื้อแลง
หาใหม่
ฮ่า
สินอนแบบไรพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาเข้าไป
เออครับ ไม่ช่วยเพิ่นไปเอาหยังกินนี่ค่ะ
ไปเอาไม้
ไปหาปุ่มน้อย นั่งลงลูก
ว้าว
ลงนะแม่อย่าไปมันสิล้มฮะ
ไปเออตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ค่ะ
ยาวแบบนี้ใครแหน่ได้เนาะ
สิล้ม ลงมา
อืม
อย่าล้มอย่าล้มนะ
มาเด้อปูเด้อมาหาน้ำมัดเด้อ
ได้บ่
ได้อยู่
ตัวนี้ยาวเนาะ
ใช้เชือกแล้วเดี๋ยวจะเออเห็นเลย
ปัญหาแต่ไม่เฮาเอามาพี่แล้วมันสิได้บ่
ไปหาอีกเลยแล้วหามาใหม่ คันมี มัดก่อนพี่น้อง
เบิ่งดูเสื่องกันอยู่บ่
เครื่องบนน้องราตีนี่ดู
แน่เบิ่งดู
ขึ้น ขึ้นถึงสูงก็ได้
อืมแล้วเบื้องน้ำขึ้นอยู่ พอดีเลยที่ฉัน
อ๋ออยู่บ้านเนาะเสือกเนาะ
อืม
เบิดจะได้เสือกนี่
ตาดีเลยนะ
เอาคักๆได้ปูเอ้ย
เอาเสือกพางมันเล็กแต่นอกเดียวกู
ตอนแรงกับพ่อแห้งแล้วมันสิทับปูไว้
โอ้โอ้คนน้อยฮะคนน้อยคนน้อย
มาพี่เทว
โอ้โอ้ล้มล้มล้มเนี่ยหนูสุก
ปลุกหนูแล้ว
อึ๊บไปหนูสุก
มาลงมาอยู่บนมุ้ง
สิบ่ส่งดอก
หนูสุก
พี่เทว
แรงเลย
หนู
เสือกมันเสือกเสือกเสือกพางมันมันขาดไว้เลย
มันต้องใส่ซอง ใส่ซองมันมันถึกเหลี่ยมมันมันขาดใส่ซองใส่ซองเส้นนะ
สองเส้นเอา
ไปน้องพาวน้องผึ่งเขาอยู่มุ้งเทวใส่ซองหอบนี่พอดีนี่กาดบ่ถึงได้ต้องมีไม้ยาวอีกเนาะถึงสิถึง
หนู
ตัวนี้ผัดไม้อ่อน
เมื่อเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่เพิ่นนอนบ่ได้บ่ได้เฮ็ดแบบนี้เพิ่นเนาะ
ตายดูจ่อย ตายดู โอ้ยขาดบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เออมันมันต้องเสือกไง
นอนพอดีล้มโต
เบิ่งไปหาเก็บเบิ่งเขาจับไว้
มาจับจับก่อนมา
มันต้องเสือกที่โบแมนอันนี้มันมันถึกเหลี่ยมเสานี่
เอาไปหลอกหาเสือกก่อน
เด้กาดเสีย
ปาติโตมาแล้วมาแล้ว
ว้าตกตู้ตู้กระตู้ห้างมา
<laughs>
ว่าได้ห้องไม้เนาะ
เอาตู้มาแล้วพี่น้องบัดนี้
ตู้เว้ย ไอ้เที่ยวออกพริกนะบ่าวไว้ไว้พริกบ่าว
เอาได้ใกล้นะให้มันเห็น
อ่า
พริกบ่าวเลยเที่ยว
โอ้พี่น้องตู้
ว้าพี่น้องเอาตู้มาห้องพี่น้องตู้ห้างตู้เก่าแล้ว
เอ้าตัวนี้สิบ่ดีกว่าบ่
ไม่อันนี้มันผัด ตัวนี้คือสิดีกว่ามันจากบ่ฮักเนาะ
จะโพดแล้วนะปู่เนาะ
เอาเสือกได้มัด เอาเสือกมัดตู้ไว้บ่ให้มันแตกออกจากกันเด้
มาครึ่งพอได้มีหมองอันนั้น
พอดีวอดกาดเป็นตั้งไม้พี่น้องเลยไม้มันบ่อยากเชิงไม้มันสั่น
อืม อันนี้ผัดย่านเสือกพางขาดเวลานอน
น้ำหมอกตกมาผัดว่าเชือกฟางขาด
<laughs> เสือกพางรุดแล้วเลยเนาะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยอันดิบ่าวมาอีกแล้วอ้าวโต
อ๋อพี่น้องผู้ตู้มาแล้ว เอาตู้ครึ่งเนาะ
สองหน่วย
ใครแต่มีสองหน่วยอ่า
ตู้ตู้
นี่ใส่ไม้ตัวสั้นก็ได้บัดนี้เนาะ
โอ้ย หามตู้มาเลยพี่น้องเลย
คนลุกนะปู่เอ้ย
ป้าตัวพี่น้องเอ้ยพวก
สองอันเนาะบัดนี้ก็พอดีเลย
ตู้สองหน่วย
เรียนเรียน
พอดีใส่ไม้ตัวอันต่ำนี่กาดเลยนี่
นี่แหล้วข่อยบ่ได้นั่นเลย
เอาใหม่ตัวนี้ก็ได้เนาะ
เอ้ยมานั่งก็ได้อ๋ออันนี้ มาลงมันขับสถานที่
ตัวนี้ก็ได้พี่น้องเลย
ลงก่อนแล้วกันไปเก็บไว้ลงแม่เอาไม้ลงก่อนอึ๊บ
พอดีมีหมองอันนั้นครึ่งเนาะ
งาเลยเอ้ไปเนี่ยบาเห็ดละ
เอาลงตัวไหนคะแลม
บาเห็ดเบี้ยเห็นบ่ ฮะ
เอาลงก่อน
เอาลงตัวมันยาวหาตัวมัน
อืมดึงตัวนี้ออก ดึงไม้เก่าออกเนาะ
ตัวสั้นนี่ก็ลงแล้วบ่เอาลงเอาลง
เลือกเอาไม้ตัวใหม่ไปใส่เนาะ
นี่
เย็นค่ำแล้วมันยากพี่น้องเลย
ต้องเฮ็ดไว้แต่เว้นเนาะ
เล่นใกล้อยู่บ่
เห็นอยู่
ยังบอกมาอีก
ไป ต้นนะ อ่านไม่จอย
เด้พอดีเลยบัดนี้เนาะ พอดีมีหมองครึ่งพี่น้อง
เห็นบ่
พอดีค่ะ
แม่ มันก็ดีกว่าวางก่อนละ
ยายเอ้ยเป็น
แม่ไปหาเก็บเชือก
เชือก มามัดอันนี้บัดนี้มัดอันเอามามัดขาบัดนี้ ดึงออกบัดนี้ได้แล้ว ลงลงเข้าอยู่เข้า
ไปมา
ดึงออก เอามาคืนคืนนั่นมาต่อเลย
เสือกกับบริมัดบนนอนเลยจะมัดสร้าง เสือกกับรุ่นมัดสร้าง
สองสองสองคน
เอาโซนนะลูกไปนี่ เออ
เพิ่งไม่ย่อย ใส่เข้ากลางก็ได้
เลย
ไปหาคนเป็นมาสั่นมานี่ ใส่กลางนี่อันหนึ่ง
อย่ามันโต่งนี่บ่
แม่น
โต่งลงโอ้ย
บ่ให้ตรงอะนะ บ่ให้บ่ตรง
โต่งก็ได้
สมมุตินอนนอนนอนติงไปติงมา
อันนี้
อ่าโต๊ะโป๊กหน้าลูกจักสิเฮ็ดอะไรเนาะหายใจบ่ออกแล้ว เออ
อ่านให้ดูความคิดนะ
คือบาด
บ่มีนอนเลย
เอาคือบ่ดึงไปพุ่นแน่นี่
ผ้าผ้ามา
บ่มีแนวมุงเนี่ยบ่ที่ว่าอันยางง่ายกว่านี้บ่มีบ่
อ้าวตัวนี้ดึงไปดู
แม่สุดหัวสุดตีนเลย
อ่า
เด้ เลือกมาอีก
แม่ดีกว่าบ่มีน้ำบังน้ำหมอกนะ
เออใครกว่าจะนอนคืนนี้อยู่ค่ะว่ะ
เออเมื่อคืนนี้เย็นหน้าผากไว้เลย
อันคือแล้วมันสิยากพี่น้องเอ้ย
เก็บไว้เตะเวทจังไหนแล้วก็ไปหับลานล่าเลย
เออ
เก็บถอยเหล้า แล้วนี่ ไปที่นอนแดงบ่มีแล้วนอน
นอนบาดนี้
มีนอนผักเยอะนี่
โอ้มีบ่อยู่กันจ้ะ โอ้บ่ได้ปลูกมีอยู่ ตัวนี้ได้สมัครได้ใช้ถือมามัดดู
มัดไว้ในทางนั้นบ่มีเชือกไปได้เบิดเลย เจ้าข้างในเช้านั้นเบิดเลย
แล้ว
บ่เอาลงไปเอามาบ่เอามากระยาละ
อันนี้เสือกมันสร้างไม่ได้สัตว์ที่ประมาณ
เด้แม่เอาเชือกลูก เด้ตัวนี้เนี่ย ไม่เอาบอก เป็นเชือกข้างก็ได้
เอ๊ะโตกับตัวนี้ก็ได้
มัดไม่หันเลยเด้อ
แต่มันก็ไข่ลายอยู่ค่ะว่านะครับมันไข่กว่ามันก็ไข่กว่าเก่า
อ๋อมันก็พอน้ำหมอกก็ตกใส่ก็โอเคเลย ตากะลีพ่ออยากเข้าไปอยู่อยู่
เอาการมานอนนำกันเบิดหมู่ดีมันจะม่วน
เอ้ยทำบอกค่าไอเดียเป็นตามาอยู่เด้อเนาะ
ขับบ่ข้าไม่เท่านี่สิพาลาตีมาอยู่
อันนี้มาให้น้องลาตีอยู่เพื่อนก็ไม่เท้า
ไอ้เที่ยวฝากไว้น้ำพอ
เอ
แม่มานอนชม
อ่านอนนี่นะแต่สิคักเนาะ
แม่ก็มานอนชมดาวแม่ก็ เบิ่งเมื่อคืนนี่ ยนเนาะโอ้ยแสงมับมิบมับมิบอยู่
เออ
ตกไปตกกลับโอ้ยว่า ว่าหลาย ตัวตัวนี้เด้
ป้าบ่ลงปูอยู่ลุ่มบ่
ตัวนี้อยู่ลุ่มได้ตัวนี้ที่นอนได้
แรงก่อนค่ะ
ป้า เทียวเทียวเขาเอาลงเขาด้วยค่ะเขาไปโลด
เบิ่งดูลองเบิ่งดูค่ะ
ว้า
อุ้ย
ว เทียวให้เลี้ยวผักแล้วเทียวนี่
โคตรพ่อปู่เอ้ย โคตร เอานอนมา
ลมโตอยู่บ่
อ่าฮะ
อันนี้
เบิ่งพี่น้อง
ลงไปนอนสาธิตตรงดู
เบิ่งดูค่ะ
โอ้เข้าไป
โอเค
แม่
เทียว
ค่ะเนาะ
ปีนไปทางใดบ้านนี้
เอา
พอดีพอดี
มาบังกล้องเพื่อนกิน
โอ้ยทางนี้น่ะยังเห็นเดือนอยู่ได้ปู่เอ้ย
ใส่
ทางพี่นะ
มัดเวียนก็ได้
ปีนหัวปีนหัวมาทางนี้เด้
อายับมาพี่หน่อยหนึงอ่ะ
สูดขึ้นก็ได้เห็นดิ
คือว่ายับหัวขึ้นมาสูงเถอะลูก
เอามันแนมบ่เห็น
ว่าแล้วเนาะคนยาว
ได้บ่เที่ยวกับเขาไว้นั่นในบัดนี้
แม่คนสูงเลย เทวนอนลงเทว นอนลูกนอนนอนน้ำบ่าวไว้ไว้ค่ะ
คนแข่งขายาว
มาแรง มาแรงก็สิไล่สดให้เบิ่งแล้วแต่ข่อยนอน
มือแรงบอกพอมีสินอนโอ้ย โตออก
ไปมัดก่อน
หมัดใหม่บ่
มัด มัด ดีกว่าแล้วสิไปนอนตากหมอกค่ะเอาผ้าห่มที่ครัว
เมื่อคืนนี่มันนอนตากหมอกเนาะ
หายใจบ่ออกแน่
อืม
เออแมลงมีย่างอยู่โซแลมไว้คันว่าสิอันนั้นเพราะมีย่างอยู่เฮือนอยู่
เอามันยางกระติ้วมามัดใส่กระจุกค่ะ
บ่หนาบ่ความหมายหาย่างย่างสีฟ้าอะไร เป็นยางกะติ้วได้ปูเอ้ย
ค่อยขึ้นมายางกระติ้ว
ยางคนละอย่างเลยเนาะ
โทรศัพท์ค่อยฮ้อน
คนลุกได้ปู่เอ้ยเนาะ มื้อแลง สิเป็นจังไดมื้อแลง บ่พอมีสิไล่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงเด้อ สิถ่ายคลิปให้เบิ่ง ก็เคยนอนอยู่ดอกผ่านมากับพี่น้องเอ้ยหลายปีแล้วแหละที่หาบ่ ได้เคยนอนแบบนี้แล้วก็มื้อแลงพี่น้องเอ้ย แต่ก็คิดว่ามันก็สิไคกว่าที่เฮาบ่มีแนวมุงเนาะมื้อแลงข้อยสิถือยางมาพร้อม มามุงนี่พี่น้องเอ้ยพอได้นอนเนาะ เอายางมา ใครกลัวสินอนตากหมอกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยบ่พอมีคิดว่า อืม ใครกลัว คนเดียวเอายางสีฟ้ามาเนาะ จักแผ่นหนึ่งเนาะละตีเนาะมีอยู่บ่อยู่เฮือนเฮานะ พอได้นอนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเอามาฟังได้ตู้ในตู้ห้าง <laughs> สิเมื่อหาแม่เฒ่าก่อนพี่น้องไอ้ตอนค่ำน่ะสิมาน่ะสิมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกอ้าโธ่มื้ออื่นพี่น้องไอ้บ่าวพามีไปร้องเพลงเออบ่แม่นไปซ้อมเพลงเนาะสิสั่งบล็อกสั่งอันนั้นมาให้แม่จอยมื้ออื่น
เดี๋ยวอย่าล้มเด้อ
โอ้เตรียมคาราตีมีคนนอนนะแม่เฒ่ายังว่าพากันมานอนเนาะสาวแหลม
แม่น
นี่ป้าแม่เฒ่านอนผู้เดียวสิมาได้มาแรงพี่น้องเอ้ยก็กระบาบเล่าแหละเนาะอันนี้ยังว่ามาเป็นหมู่กันแน่เพราะว่าไม้
พอได้เอิดไปเอิดเนาะ
แม่นเฮาก็สิได้ไม้ได้พี่น้องเป็นห่วงไม้หั่นแหละทีแรกเพิ่นสิเอาแบบนั้นโอ้มันก็บ่ได้เลยเนาะ
แบบนี้คักแล้วเด็ก
<laughs> แบบนี้ก็ยังคักกว่าพี่น้องเอ้ยบ่พอมีคิดว่า
กันเนียนกว่า
ชั่วคราวหั่นแหละเนาะที่จริงก็คันมีสังกะสีนี่เอาสังกะสีมาเฮ็ดไม้เนาะนี่มันบ่มีสังกะสีบ่มีเสือกมามัดพี่น้องเฮ็ดนอนซำนี้ก็ได้อยู่
ใช่นี่มาใส่ไหม
ลุ้นกันเนาะแม่จอยว่าสิเป็นแนวใด
โดย โดย
มื้ออื่นน่ะสิเมื่อแต่เช้าเพราะว่าไปห้องเพลง
ห้องอยู่ไสนะลูก
ไปซ้อมเพลง
ไปซ้อมเพลง
โดย
โดย
เฮาก็ร้องเพลงนั่นแหละ
โดย
อ่านไปซ้อมเพลงแหละมื้อวันเสาร์น่ะสิไปร้องเพลง
โดย
แต่ว่ามื้ออื่นน่ะเฮาก็สิสั่งบล็อกมาให้เจ้าก่อนหั้นนะ
โดย โดย
ให้มานอนเฝ้าให้โดยหั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็หลังจากเฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็มีเอื้อยเด้อมีเอื้อยใจดีเพิ่นเป็นคนลาวเฮานี่แหละ
โดย
เพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ไทยหั้นนะ
โดย
เพิ่นฝากเงินมาสามร้อยบาทเพิ่นว่าอันให้ซื้อในอยู่แนวกินให้แอด้าแล้วก็ซื้อเสื้อก็ได้คันว่าเจ้าไปตลาดมื้อหน้าหั้นนะแม่จอย
โดย
เพราะว่าขนมก็คือสิมีพอได้กินอยู่เนาะเพราะว่าไผก็ซื้อมาให้สามร้อยบาทได้อยู่หนึ่งแสนแปดสิบหกพันเด้อ
โดย โดย
โดยฮะโดย
โดย
ให้ลองนับเบิ่งก่อนเนาะให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งครบอยู่บ่หนึ่งแสนแปดสิบหกพัน
โดย ครบอยู่
โดยหั่นแหละเนาะแล้วก็มีทางพ่อฮักเฮานี่แหละเนาะ
โดย
พ่อโฮมกับแม่ดาเพิ่นอยู่ต่างประเทศ
โดย
เพิ่นก็เป็นคนลาวเฮานี่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นก็ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นก็เมตตาสงสาร
โดย
เพิ่นฝากเงินมาร้อยดอลแม่จอยเอ้ย
โดย
ร้อยดอลได้อยู่สองล้านหนึ่งแสนสามพันกีบ
โดย
แล้วจำนวนเพิ่นก็บอกว่าถ้าว่าวันเสาร์วันอาทิตย์แต่สิพาไอ้ดาไปซื้อเครื่อง
โดย
ถ้าว่าเงินเหลือซื้อเครื่องก็สมทบเฮ็ดเฮือนเพิ่นก็ว่า
โดย
แล้วก็ให้ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ลูกก็เลยว่าคันสิซื้อหมูเพิ่นจะบ่มีตู้เย็น
โดย
<laughs> อ่ะ
โดยโดย
โดย ก็เลยว่าซื้อมาม่าเบิ่งเบิ่งดูฮะ
โดย
ซื้อหมี่ลองคายจกเบิ่งดูแม่จอยแกะออกเบิ่ง <laughs> โดยเอารสต้มยำแล้วก็ไวๆพี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วก็ซื้อไข่ อ่ะ
โดย
ไข่สองแผง
โดย
มามอบให้ ซื้อมีสองแก๊สเนาะแล้วก็ไข่สองแผง
โดย
อ่าอยู่ที่สามแสน สามแสนแปด โดย แล้วก็เงินยังเหลืออยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่สิบพัน
โดย
ก็สิเอาไว้ให้แม่จอยเนาะแต่ว่ามื้อมื้อวันอาทิตย์จังสิพาไปหั้นนะ พาไปซื้อเครื่องไอด้าเนาะ
โดย โดย
แล้วก็ อ่าจำนวนเหลือก็เอาไว้สมทบเฮ็ดเรือนเพิ่นก็ว่า
โดย
โดย หั้นแหละเนาะมื้อนี้ลูกก็ซื้อมาให้เจ้าคือสิส่วนหลายไอด้ามักต้มบ่หรือว่าทอด
ทอด
ทอดกิน
โดย
โอ
เบิด้อย่างก็มักไข่ดาว
โดยโดย มีก็คือสิกุ้มได้ดนอยู่ดอกเนาะแม่จอยเนาะ
โดยกุ้มได้โดนอยู่
เพราะว่าข้าวก็มีไอจิตเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่ทางไอจิตเพิ่นก็เอามาให้ห้าสิบโลบ่โอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นบุญกุศลเนาะที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นมองเห็น ลูกก็ดีใจนำแม่จอยเอ้ย บ่มีหยังมาซอยคือลูกว่าหั้นแหละแต่ว่าเฮาก็ อ่ะเอาเหือเอาแฮงมาซอย
โดยลูกก็มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหือช่วยแห้งลูกโดย
<laughs> โดย ซอยส่ำลูกซอยได้แม่จอยเอ้ย
โดย
หั้นแหละเนาะสุดท้ายนี้ก็ให้แม่จอยเนาะฝากอวยพรอวยชัยให้พ่อโฮมกับแม่ดาเด้อเพิ่นเป็นอ่า
โดย โดย
พ่อฮักกับแม่ฮักเฮานี่แหละ
โดย
เนาะเพิ่นก็ช่วยเหลือเจ้ามาแล้วก็หลังจากจบขอบบุญขอบคุณพ่อโฮมแม่ดาแล้วก็ต่อด้วยเอื้อยใจดีเพิ่นอยู่เพิ่นเป็นคนลาวแต่ไปอยู่ไทย
โดย
โดยอ่ะแม่จอยฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อ
ขอขอบบุญขอบคุณพ่อโฮมกับแม่ดา
โดย
ที่เพิ่น ฝากเงินมาช่วย ลูกหลานไอ้ดา ให้มีแนวอยู่แนวกินเนาะ
โดย
โดยบ่ให้อึดบ่ให้หิว ก็ขอให้ทั้งพ่อทั้งแม่ ที่มีใจกุศล
โดย
ขอให้พ่อแม่นี่อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้อพ่อแม่เด้อ ไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยไปนำรถนำล่างก็ขอให้มาฮอดเฮือนฮอดซานเด้อ
โดย
ขอให้พ่อกับแม่นี่อยู่เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปนานๆและขอให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานตลอดไปเด้อ สา
โดย สาธุเนาะ แล้วก็เอื้อยใจดีเพิ่นฝากมาสามร้อยบาทตัวเฮาให้เจ้าหั้นแหละแม่จอยเอ้ย
ขอขอบบุญขอบคุณนำเอื้อยใจดี ที่ฝากเงินมาช่วย หลานไอดา ขอให้เอื้อย ไปมาทางใดเนาะขี่รถขี่ล่างก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อไปไกลมาไกลก็ขอให้ฮอดเฮือนฮอดซานความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนหาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทองเด้อเอื้อยเด้อสาธุ
เอาสาธุพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นเมตตาสงสารหลานไอด้าเนาะและก็เชื่อถือเนาะบ่าวพามีให้เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
บ่าวพามีก็อ่าทำหน้าที่นี้เฮ็ดให้ดีที่สุดให้ให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เอาไปซะแม่จ้อยเอาไว้เด้อแม่จ้อยเด้อ
โดยโดย
เอาไว้แหละอันค่ำๆแหละลูกเมื่อบอกแม่เฒ่าก่อนน่ะจังสิมานอนน่ะสิถ่ายคลิป
โดยโดย
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง
โดย
ตอนนี้
โดยแม่ก็ขอขอบบุญขอบคุณลูกพระมีที่เป็นสะพานบุญให้แม่ตลอดมาสาธุสาธุให้ลูกมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ
โดยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยจังไดคลิปนี้บ่าวพอมีก็สิได้ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณทางพ่อโฮมกับแม่ดาเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวพามีซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้แม่จอยแล้วก็จำนวนที่เหลือเพิ่นก็ว่าให้พาไอ้ด้าไปซื้อเครื่องซื้อของแต่ว่าต้องฮอดวันอาทิตย์วันเสาร์ก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ถ้าว่าเหลือจากซื้อเครื่องซื้อของเนาะก็ให้สมทบเพื่อนซ่านของแม่จอยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เอื้อยใจดีหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นคนลาวแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากมาสามร้อยบาทพี่น้องเอ้ยก็ขอให้พ่อโฮมแม่ดาแล้วก็เอื้อยใจดีเนาะพ้อแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะค้าขายอันใดก็ขอให้ราบรื่นบ่ให้ของบ่ให้ค่าขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเนาะไปจังได๋คลิปนี้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันมื้อแลงเนาะสบายดี